สำหรับบอกข่าวเล่าแจ้งในบ่ายของวันนี้ขอเริ่มต้นจากเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ก็ขอเชิญชวนชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอเชิญชวนครับร่วมงานกิจกรรมนะครับของมราชภัฏอุบลราชธานีนะครับเชิญชวนชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ร่วมให้การต้อนรับนักกีฬาจากทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศในอาเซียนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ชีวิตครับร่วมแข่งขันกีฬาเขาใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษถ้าเผื่อผมออกเสียงคลาดเคลื่อนต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นคนอีสานบ้านเฮาครับนั่นคือ ASEAN University Games นะครับ สองพันยี่สิบ ครับที่กีฬา มหาวิทยาลัยเป็นกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ณ มราชภัฏอุบลราชธานีเราโดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับเป็นต้นไปครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่นำมาฝากกันนะครับ ASEAN University Games สองพันยี่สิบ อุบลราชธานีไทยแลนด์ครับตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ หก สิงหาคมนะครับณ มราชภัฏนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการแข่งขันผมคาดว่าจะมีการแข่งขันไปหลายสนามบางบางพื้นที่อาจจะใช้สนามของมราชภัฏบางพื้นที่อาจจะใช้สนามกีฬากลางบางพื้นที่อาจจะใช้สนามที่บ้านยางน้อยบางพื้นที่บางกีฬาอาจจะไปแข่งขันอยู่ที่ม.อุบลแล้วก็บางพื้นที่อาจจะต้องไปแข่งขันอยู่ที่เขื่อนสิรินธรบางพื้นที่อาจจะต้องไปแข่งขันที่กีฬาจังหวัดอุบลเอ่อศรีสะเกษครับคาดว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างที่ร่วมแข่งขันแล้วก็มราชภัฏเองอาจจะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะรองรับได้ทุกทุกอย่างนะครับที่จะมีการแข่งขันก็ต้องอาศัยไหว้วานนะครับพื้นที่ต่างๆที่เราทำงานร่วมกันครับอย่างเช่นมบนอย่างเช่น ทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเช่นโรงเรียนทางด้านวิทยาลัยพละศึกษาของศรีสะเกษนะครับหรือว่าสนามกอล์ฟนะฮะหรือว่าอย่างเช่นสระว่ายน้ำนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับต้องมีการพึ่งพาซึ่งกันและกันก็บอกกล่าวกันนะครับ ขอเชิญชวนเป็นเจ้าภาพร่วมกันต้อนรับนักกีฬาจากทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศในกลุ่มอาเซียนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ชีวิตครับจริงๆแล้วเขาจะต้องแข่งขันตั้งแต่เมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับแต่บังเอิญว่าเราติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยจำเป็นต้องมีการเลื่อนมาเป็นปีนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกครับเป็นเรื่องราวของบอกข่าวเล่าแจ้ง ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของการประกาศพลังงานนะครับ เป็นเรื่องราวของการประกาศพลังงานกระทรวงพลังงานประกาศตรึงราคาดีเซล สามสิบห้า บาทจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับโดยทางด้านคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.นะครับไม่ใช่ว่ากกนน.นะอันนี้ไม่ใช่ว่ากกน.นี่คือกบน.ครับได้มีการพิจารณาทบทวนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลประจำสัปดาห์โดยมีมติให้คงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละนะครับ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ก็ตีซะว่าลิตรละ สามสิบห้า บาทครับโดยเป็นการตรึงราคาต่อเป็นสัปดาห์ที่หกทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่พี่น้องป้องปายนะครับและก็บริหารจัดการสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงให้สามารถช่วยเหลือราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมได้ยาวนานขึ้นครับ และก็สถานการณ์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาน้ำมันดีเซลลดลงนะครับ ห้าจุดหกสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับโดยเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาแก๊สออยล์หรือว่าน้ำมันดีเซลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ลดมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง เหรียญสหรัฐอเมริกาต่อบาร์เรลครับ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยปัจจัยหลักๆจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจีนยังคงกดดันตลาดครับ ซึ่งวิตกว่าจะมีมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดในหลายเมืองสำคัญรวมถึงเซี่ยงไฮ้ด้วยทำให้ความต้องการใช้พลังงานก็ลดลง ความต้องการใช้น้ำมันก็ลดลงส่งผลทำให้ราคาน้ำมันก็ถูกลงด้วยครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม ประเทศไทยเราต้องไปอิงราคาน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์ ทั้งๆที่สิงคโปร์เองไม่มีน้ำมัน เราเองเป็นคนที่ผลิตน้ำมันส่งออก แล้วทำไมต้องไปอิงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ นี่ก็มีคำถามนะครับ คำถามนี้ไม่ใช่ว่าถามวันนี้วานนี้นะครับ ถามมาเมื่อตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วครับ ว่าทำไมต้องไปอิงราคาน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยอธิบายไปหลายรอบนะครับในฐานะที่มีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้าน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นกรรมาธิการพลังงานนะครับของประเทศไทยนะครับ ซึ่งและก็เป็นอดีตผู้บริหารของทางด้าน น้ำมันบางจากด้วยนะครับ ก็มีการพูดคุยกันสมัยที่ท่านเป็นสปช.และบังเอิญว่าคุณนิมิตสิทธิไตร ซึ่งก็เป็นสปช.อุบลราชธานีเราได้เชิญท่านมาร่วมกิจกรรมอยู่ที่อุบล ผมเองก็มีโอกาสได้ไปต้อนรับท่านนะครับและก็ส่วนหนึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาดูงานเรื่องราวของโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรม ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับ ท่านเองก็ชี้แจงว่าทำไมต้องอิงกับราคาราคาน้ำมันที่ตลาดสิงคโปร์ทั้งที่ประเทศสิงคโปร์ไม่ใช่เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะครับคำตอบคือประเทศสิงคโปร์ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตน้ำมันแต่ว่าเป็นคนที่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับ ก็ถ้าเผื่อเปรียบไปก็เหมือนกับราคาน้ำมันที่สิงคโปร์นี้เหมือนเป็นราคากลางที่เราจะต้องไปเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆ ถ้าเผื่อเปรียบไปก็เหมือนกับราคาเนื้อวัวที่ตลาดบิ๊กซีซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ของอุบลเราเวลาที่เราเทียบเคียงว่าเอ๊ะราคาน้ำราคาเนื้อหมูควรจะเป็นราคาเท่าไหร่เขาก็จะไปเทียบเคียงกับราคาเนื้อหมูที่บิ๊กซีเพราะว่าเป็นบิ๊กซีที่มีตลาด มีสินค้าจำหน่ายมากที่สุดตัวสิงคโปร์เองก็เป็นราคาจากโรงกลั่นนะครับที่มีปริมาณมากที่สุดนะครับก็เลยมีการเทียบเคียงก็เหมือนกับเวลาที่เราจะซื้อขายรถมือสองนะครับ ทางด้านเต็นท์ต่างๆในอุบลเราก็จะไปเทียบเคียงกับราคากลางของรถมือสองว่ารุ่นนี้อยู่ที่กรุงเทพซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่เขาเรียกว่าเป็นราคากลางตอนนี้ทั้งอาเซียนก็ยึดเอาสิงคโปร์นี้เป็นราคากลางของอาเซียนกับเรื่องราวของราคาน้ำมันครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมืองไทยเราต้องไปอิงราคาน้ำมันกับประเทศสิงคโปร์นะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปทีนี้ครับ ตอนนี้ราคาก็ ตัวราคาพลังงานก็ลดลงนะครับเพราะว่าความต้องการใช้พลังงานลดลงประกอบกับหลังการประชุมธนาคารกลางของยุโรปนะครับได้มีมติปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษครับเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อส่งผลทำให้ตลาดนี้มีความกังวลต่อเศรษฐกิจจะเกิดการชะลอตัวและก็ความต้องการใช้น้ำมันก็เลยปรับตัวลดลงตอนนี้ Microsoft Google นะครับ มีการชะลอการรับ พนักงานใหม่นะครับ ในปีนี้ครับเพราะเขาเกรงว่าเศรษฐกิจน่าจะมีแนวโน้มเจอพายุใหม่อีกลูกหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เลยมีการชะลอตัวในการรับพนักงานใหม่เข้าสู่องค์กรทั้ง Microsoft และก็ Google ด้วยครับ นอกจากนี้ในด้านของ supply นะครับปริมาณของการผลิตและก็การส่งออกน้ำมันดิบของลิเบียมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่บริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียได้ประกาศกลับมาดำเนินการผลิตน้ำมันบางส่วนหลังจากที่ยกเลิกภาวะฉุกเฉินนะครับในแหล่งผลิตน้ำมันขนาดใหญ่หลายแห่ง เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วซึ่งคาดว่าจะทำให้แนวโน้มของการผลิตปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันครับ ก็เลยทำให้ทางด้านรัฐมนตรีประเทศไทยเรามีมติของครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ออกมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องป้องปายรอบใหม่นะครับโดยในส่วนของราคาน้ำมันดีเซลมีมาตรการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลร้อยละห้าสิบในส่วนที่ราคาขายสูงกว่า สามสิบห้า บาทต่อลิตรเป็นเวลา สาม เดือนพูดง่ายว่าตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ สามสิบห้า บาทถ้าเผื่อเกินราคา สามสิบห้า บาทเมื่อไหร่นะครับรัฐบาลจะต้องเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ไปอุดราคาเพื่อให้ราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทครับ ทีนี้ปัจจุบันนี้ครับฐานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงปัจจุบันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ครับตอนนี้ติดลบไปนะครับจำนวนเงินนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบห้า ล้านบาท อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับติดลบไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบห้า ล้านบาทโดยแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านและก็บัญชีก๊าซ แอล พี จี ติดลบไป สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราไปดูราคาน้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซล ในกลุ่มอาเซียนนะครับเมืองไทยเรานี่คือราคาน้ำมันนี่ครับพูดง่ายๆว่าถูก ถูกกว่าเพื่อนนะครับถ้าเผื่อจะแพงกว่าก็แพงกว่าเพียงแค่สามประเทศคือหนึ่งแพงกว่าแพงกว่า บรูไนสองแพงกว่ามาเลเซียครับเราอยู่ที่ประเทศที่มีราคาน้ำมันดิบเออราคาน้ำมันนะครับถูกอยู่อันดับสามของอาเซียนครับ เพราะว่าเราใช้วิธีการนี่ฮะเอากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี้มาอุดเอาไว้ครับเพื่อให้ไม่ให้ราคาน้ำมันแพงจนเกินไปก็เลยทำให้กองทุนน้ำมันนี่คือ ติดลบครับตอนนี้ติดลบไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบห้า ล้านบาท และก็ติดลบก็แน่นอนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วครับและก็จะทำให้เป็นภาระของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศบางส่วนก็เลยไม่ค่อยพอใจว่าทำไมต้องมาอุดหนุนราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าเอาภาษีของคนทั้งประเทศมาอุ้มคนใช้รถยนต์เหมือนกันครับอุ้มอุตสาหกรรมบางคนก็ไม่สบายใจครับนะเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกข่าวเราแจ้งให้ฟังนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ราคาน้ำมัน ดีเซลนะครับจะตรึงราคาไว้ไม่เกินลิตรละสามสิบห้าบาทจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับนะฮะ ส่งผลทำให้กองทุนน้ำมันติดลบไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวของการรายงานอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ และก็เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่อัปเดตมาล่าสุดอามาแล้วครับอุณหภูมิช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสเมื่อเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบหกจุดศูนย์ องศาและก็พยากรณ์ว่าสูงสุดในบ่ายวันนี้นะครับ สามสิบสี่ องศาแต่ว่า สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเป็น สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสครับเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบสองจุดแปด องศาพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีแล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดครับเวลาตีห้ากับสี่สิบห้านาทีนะครับ ไปที่ศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุครับตั้งแต่เวลาหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ครับมีคนไทยเราตายคาที่จากข้อมูลของไทย ไอ เอส ซี นะครับศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้มีคนไทยเราตายไปแล้วครับด้วยอุบัติเหตุวันนี้สามสิบสามรายด้วยการบาดเจ็บไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ <coughs> ตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายและก็บาดเจ็บไป สองพันสองร้อยสามสิบสี่ คนครับส่งผลทำให้คนไทยเราตายสะสมจากอุบัติเหตุรวมแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีคนไทยเราตายด้วยอุบัติเหตุคาที่ทั่วไทยไปรวมทั้งสิ้น แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า รายและก็บาดเจ็บสะสมจำนวน ห้าแสนสี่พันหกร้อย คนด้วยกันครับแล้วก็ทุก ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับจะมีคนไทยเราตายไปหนึ่งคนเสมอครับนี่เป็นข้อมูลจากไทย ไอ เอส ซี นะครับคำพูดของพลเอกชาติชายสาริกัญญะนะครับอดีตประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติบอกว่าคนตายและบาดเจ็บจากสงครามนะครับยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับนี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับกับเมืองไทยเราครับ อ่ะก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้กับการบอกข่าว